Welcome to Bumrungrad Podcast รวมเรื่องสุขภาพน่ารู้เพื่อคุณคนสำคัญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Bumrungrad Podcast รายการที่จะช่วยคุณรู้เท่าทันโรคภัยไข้เจ็บ พร้อมคำแนะนำในการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้อง โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ดิฉันเป้ธัญญาอันตันทเสถียรรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงความผิดปกติในต่อมไทรอยด์อีกรูปแบบ คุณผู้ฟังที่อาจจะเคยมีประวัติไทรอยด์ในครอบครัว โดยเฉพาะคุณผู้หญิงวัย 60 ปีขึ้นไป อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ความผิดปกตินี้เรียกกันว่า ภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ค่ะ แขกรับเชิญของเราวันนี้นายแพทย์รชานนท์บุรธานันท์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะถ้าพูดถึงต่อมไทรอยด์ค่ะ หลายๆคนอยากจะทราบนะคะว่าต่อมไทรอยด์คืออะไร อยู่ที่ไหนแล้วก็เขามีหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
ครับต่อมไทรอยด์นะครับเป็นอวัยวะที่มีรูปร่างคล้ายผีเสื้อนะครับมีตำแหน่งอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับของลำคอส่วนล่างนะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบการควบคุมเมตาบอลิซึมในร่างกายนะครับซึ่งหมายถึงการใช้พลังงานแล้วก็การเผาผลาญพลังงานในร่างกายครับ
และภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยคือยังไงคะ
ครับภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์หรือไฮโปไทรอยดิซึมนะครับคือภาวะที่ร่างกายมีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำกว่าปกติหรือต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายครับ
และอาการจะเป็นยังไงบ้าง หรือว่าเราจะมีสัญญาณที่บอกว่าเกิดภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์เราจะสังเกตได้ยังไงคะอาจารย์
ครับอาการของภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยก็จะเกิดจากร่างกายเนี่ยมีการเผาผลาญที่ลดลงนะครับอาการต่างๆก็จะได้แก่อาการอ่อนเพลียนะครับเหนื่อยง่ายน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นอุณหภูมิร่างกายลดลงนะครับทนต่ออากาศเย็นได้ลดลงอาจจะง่วงนอนพูดช้าคิดช้าความจำลดลงซึมเศร้านะครับเสื่องซึมถ้าเป็นผิวหนังเนี่ยก็จะมีผิวแห้งหยาบมีผมหยาบเปราะหรือว่าร่วงง่ายนะครับจะมีภาวะหน้าบวมนะครับมีปวดตามกล้ามเนื้ออาจจะมีกล้ามเนื้อเป็นตะคริวหัวใจเนี่ยก็จะเต้นช้าผิดปกตินะครับอาจจะทำให้ความดันเนี่ยสูงผิดปกติได้มีอาการท้องผูกนะครับในเพศหญิงเนี่ยอาจจะมีประจำเดือนผิดปกติไปเช่นประจำเดือนขาดไปหรือว่ามามากผิดปกติการตกไข่เนี่ยอาจจะมีการผิดปกติไปด้วยซึ่งอาจจะมีผลทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากได้ครับ
และถ้าพูดถึงสาเหตุของการเกิดภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยส่วนมากเกิดจากอะไรคะ
ครับส่วนมากนะครับภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์นะครับเกิดจากต่อมไทรอยด์อักเสบเรื้อรังนะครับซึ่งสาเหตุที่เกิดเนี่ยเกิดจากภาวะภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติไปนะครับทำให้ตัวไทรอยด์เนี่ยถูกทำลายไปอย่างช้าๆนะครับแล้วก็สร้างฮอร์โมนไทรอยด์ได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเนี่ยอันนี้เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ส่วนสาเหตุอื่นที่เราเจอได้บ้างนะครับได้แก่ผู้ป่วยซึ่งเคยได้รับการผ่าตัดต่อมไทรอยด์มาหรือว่า เคยใช้รังสีไอโอดีนเพื่อรักษาภาวะไทรอยด์เป็นพิษหรือว่าการฉายแสงเพื่อรักษามะเร็งบริเวณลำคอในอดีตหรือแม้แต่ยาบางอย่างเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ได้ด้วยนะครับเช่นยารักษาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะยารักษาโรคมะเร็งบางอย่างหรือว่ายาจิตเวชบางอย่างครับ
หลายคนนี่พอฟังนี้แล้วนะคะก็จะเริ่มรู้สึกมีความกังวลแล้วนะคะและใครบ้างคือผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสำหรับโรคนี้บ้างคะ
ครับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับก็ได้แก่ผู้ที่เคยมีปัญหาของต่อมไทรอยด์มาก่อนนะครับในอดีตหรือว่าสังเกตเห็นได้ว่าต่อมไทรอยด์ของตัวเองเนี่ยมีขนาดโตผิดปกติหรือว่าผู้ที่มีประวัติบุคคลในครอบครัวนะครับเป็นโรคของต่อมไทรอยด์นะครับผู้ซึ่งได้รับการรักษาด้วยรังสีไอโอดีนเพื่อรักษาภาวะไทรอยด์เป็นพิษหรือเคยได้รับการผ่าตัดต่อมไทรอยด์มาในอดีตผู้ป่วยมะเร็งนะครับซึ่งได้รับการฉายแสงเพื่อรักษามะเร็งบริเวณลำคอครับหรือว่าผู้ซึ่งมีโรคอื่นๆซึ่งเกิดจากภูมิต้านตนเองชนิดอื่นๆนะครับเช่นผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่1หรือผู้ป่วยโรคด่างขาวหรือวิจิไลโกนะครับหรือว่าผู้ป่วยที่ได้รับยาบางชนิดเช่นยารักษาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะยาจิตเวชบางชนิดยาเคมีบำบัดบางชนิดนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือผู้ป่วยซึ่งมีภาวะผิดปกติทางโครโมโซมที่เราพบได้บ่อยอย่างหนึ่งก็คือผู้ป่วยที่มีภาวะดาวน์ซินโดรมครับ
อย่างนี้ถ้าลองสังเกตอาการแล้วรู้สึกว่ามีความเสี่ยงแต่ยังไม่อยากตรวจรักษาจะส่งผลอะไรได้บ้างคะ
ครับภาวะนี้นะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆนะครับก็จะส่งผลต่อระบบต่างๆทั่วร่างกายนะครับยกตัวอย่างเช่นอันที่1อาจจะมีไขมันในเลือดสูงความดันโลหิตสูงนะครับการทำงานของหัวใจที่ผิดปกติไปนะครับการเต้นของชีพจรซึ่งผิดปกตินะครับอาจจะทำให้มีภาวะหัวใจล้มเหลวได้นะครับอันที่2อาจจะมีภาวะเกลือแร่ในร่างกายซึ่งผิดปกติอันที่3ระบบสมองและระบบประสาทนะครับมีภาวะซึมสับสนได้นะครับ อันที่4นะครับในเรื่องของระบบสืบพันธุ์เนี่ยอาจจะทำให้มีฮอร์โมนเพศชายซึ่งลดลงนะครับในเพศหญิงมีประจำเดือนผิดปกติมีการตกไข่ซึ่งผิดปกติจะนำไปสู่ภาวะมีบุตรยากได้ครับ
และการตรวจสุขภาพประจำปีสามารถเช็คภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ได้หรือเปล่าคะ
ครับการตรวจภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยสามารถตรวจได้ง่ายนะครับโดยเพียงแค่เราตรวจเลือดเพื่อดูระดับฮอร์โมนนะครับซึ่งได้แก่ฮอร์โมน thyroid stimulating hormone นะครับและ free thyroxine นะครับในส่วนนี้สามารถเข้ามารับการตรวจได้เมื่อมีการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับตรวจได้โดยการสั่งตรวจของแพทย์นะครับในเวลาที่คนไข้เนี่ยมาพูดคุยกับคุณหมอแล้วมีอาการซึ่งสงสัยภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ครับ
แล้วถ้าตรวจพบว่ามีภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์จริงจำเป็นไหมคะว่าจะต้องกินยาฮอร์โมนไทรอยด์ไปตลอดชีวิตและจะมีผลข้างเคียงอะไรบ้างไหมคะ
ครับโดยทั่วไปนะครับภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยเขามักจะเกิดจากสาเหตุซึ่งมักจะเป็นเรื้อรังนะครับค่อนข้างที่จะถาวรนะครับ การทำงานของต่อมไทรอยด์เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยมักจะไม่สามารถกลับมาเพียงพอหรือว่ากลับมาเป็นปกติได้นะครับยกเว้นบางสาเหตุซึ่งอาจจะเป็นแค่ชั่วคราวเช่นภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ซึ่งเกิดจากยาบางชนิดดังนั้นผู้ป่วยเนี่ยมักจะต้องรับประทานยาฮอร์โมนไทรอยด์ไปตลอดอย่างไรก็ตามนะครับการรักษาก็คือการให้ฮอร์โมนไทรอยด์เพื่อชดเชยซึ่งยาที่เราให้เนี่ยก็จะไม่ใช่สารเคมีแปลกปลอมใดๆของร่างกายนะครับเป็นฮอร์โมนซึ่งปกติเรามีอยู่แล้วในร่างกายเพียงแต่เรารับประทานเข้าไปนะครับเพื่อชดเชยให้เพียงพอแล้วก็เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายนะครับจึงไม่ก่อให้เกิดผลเสียหรือผลข้างเคียงใดๆของร่างกายนะครับยาไทรอยด์เนี่ยถือว่าเป็นยาที่มีความปลอดภัยสูงมากนะครับสามารถใช้ได้แม้แต่กระทั่งสตรีตั้งครรภ์แล้วก็ทารกแรกเกิดครับ
สุดท้ายค่ะคุณหมอคะอยากรบกวนคุณหมอให้ข้อแนะนำกับคุณผู้ฟังสักนิดค่ะ
ครับภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยนะครับเป็นภาวะซึ่งพบได้บ่อยมากนะครับแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเกิดมีภาวะอาการที่ผิดปกติได้ในหลายอวัยวะนะครับหากไม่ได้รับการรักษาแล้วก็วินิจฉัยที่ถูกต้องนะครับจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพอื่นๆอีกมากนะครับอย่างไรก็ตามการตรวจวินิจฉัยเนี่ยทำได้ไม่ยากเพียงใช้การตรวจเลือดนะครับแล้วก็การรักษาโดยรับประทานยาฮอร์โมนไทรอยด์ชดเชยนะครับก็จะทำให้แก้ไขปัญหาอาการต่างๆได้เป็นอย่างดีครับ
ก็สำหรับภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์นะคะเกิดขึ้นเมื่อต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนได้ไม่เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการอะไรแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานอาจจะเริ่มส่งผลร้ายเช่นเกิดภาวะอ้วนมีลูกยากหรือว่าหัวใจทำงานผิดปกติหากคุณผู้ฟังอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแนะนำให้มาตรวจวัดระดับฮอร์โมนในเลือดกันดีกว่านะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนายแพทย์รชานนท์ มูลธานันท์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านอายุรศาสตร์โรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมที่ให้ความรู้และข้อแนะนำดีๆกับเราอีกหนึ่ง EP ค่ะตอนนี้หมดเวลาของ Bumrungrad Podcast แล้วค่ะแต่คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามฟังย้อนหลังได้ทุก EP ผ่านทาง YouTube SoundCloud Spotify Google Podcast และ Apple Podcast ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และ Notification แจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆที่เรานำมาเสนอนะคะและหากมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมสามารถฝากไว้ในคอมเมนต์หรือส่งคำถามมาที่ Bumrungrad YouTube ได้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณหมอขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ